กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ เช่นเคยครับในเกม City Skyline นะครับ ก็มีเรื่องจะมาบอกหนึ่งเรื่องฮะ ใน ในคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้คือ อี พี สี่ ใช่ไหมฮะ คือเมือง Victoria เกิดปัญหาครับทุกคน คือไฟล์เข้าไม่ได้ เกิดจาก MOD ตัวไหนก็ไม่ทราบฮะ เข้าไม่ได้เลย เข้ายังไงผมพยายามหลายอาทิตย์มาก ทำยังไงก็เข้าไม่ได้ จนปัญญาทุกคน จนสุดท้ายก็ มานั่ง เออปลอบใจตัวเองแล้วก็คิดว่าเราไม่ควรจะ ล้มเลิกอะนะ ผมก็เลยคิดว่าผมทำใหม่ดีกว่า เพราะว่ามีคนรอติดตามอยู่ ผมก็เลย จำเป็นต้องทำใหม่นะทุกคน เมืองเก่าขออภัยจริงๆนะ ขออภัยที่จะต้อง เริ่มทำเมืองใหม่ แล้วก็เมืองเก่าคงจะต้อง สต็อปไว้แค่นั้นนะที่ อี พี สี่ อะฮะ แล้วก็คงจะต้อง เริ่มในเมืองใหม่เลย ก็ในส่วนของเมืองนี้นะครับ เป็นเมืองชื่อ Canberra นะฮะ ชื่อเมืองจะมาจากเมืองเมืองหนึ่งฮะ ในออสเตรเลีย อืม แล้วก็ map นี้นะครับ จะเป็น map เอ่อ คล้ายๆทะเลทราย ไม่ใช่คล้ายทะเลทรายเลยแหละ <laughs> มันเป็นทะเลทรายเลยแหละทุกคน แต่ความพิเศษของมันทุกคนเห็นปะ เห็นสีเขียวๆ เห็นแม่น้ำนี่ไหม ผมรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนมีความหวัง เหมือนมีความหวังอะ นึกออกไหม พอได้ดูแมปดู สิ่งแวดล้อมรอบๆในแมปแล้วอะ พอ พอเราเข้าไปดูแล้วเรารู้สึก เออ เหมือนเรามีความหวังอะ มันไม่ มันไม่ได้แห้งแล้ง แล้วมันก็รู้สึกมีธรรมชาติปนอยู่ด้วยในแมปอย่างเงี้ย เหมือนโอเอซิสเลยอะไรแบบนั้น ก็เลยคิดว่า เออ เข้ากับสถานการณ์ดี อืม ก็เลย เออ เอาแมปนี้แหละ สวยด้วย ก็ ผมก็จะเริ่มโดยการนะ สร้างไฮเวย์ก่อน เริ่มจากไฮเวย์ เข้ามาในเมืองก่อน อันนี้ผมก็จะสร้าง เอ่อ เป็นไฮเวย์คู่กันนะครับ วิ่งคู่กันแบบนี้ รอบนี้ไม่ได้ใช้ Parallel ทู นะ ใน ในการทำถนนคู่กันแบบเนี้ย ไม่รู้มันเปิดไม่ติดอะทุกคน Parallel ทู ไม่รู้มันเป็นไร อืม ผมก็เลยไม่ได้ใช้ ก็ตีธรรมดาก็ใช้เวลานิดนึงอะในการตีอะ อืม ค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลามากเลย ถ้ามี Parallel ทู มันก็จะไวไงทุกคน เออ เหมือนที่ผมใช้มาในคลิปก่อนๆ มันก็จะไวใช่ไหมตีเส้นโค้งเลยแป๊บเดียว โอเค ในส่วนของ intersection ต่างๆใน map นะ ที่ไม่ใช่ตรงที่ผมทำอยู่นี่นะ อันนี้ อันนี้คือเขามาในเกมเลย เอ้ย ไม่ใช่มาในเกม มาใน map map นี้เลยนะ ทุกคนผมไม่ได้สร้างเองนะ อันนี้ต้องยกความดีความชอบแล้วก็ความเก่งกาจให้คนทำ map จริงๆ ผม ผมต้องคารวะเลยเขาทำออกมาได้สวยจริงๆนะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์ของ map ไว้ในใต้ description นะ ใต้คลิปวิดีโอนะ ใครอยากเอาไปเล่นก็ เอ่อ คลิกลงไปด้านล่างแล้วก็เอาไปลองดูนะทุกคน สวยจริง อันนี้สวยมาก บาดตาบาดใจมากเลย แบบเลื่อนผ่านไม่ได้จริงๆ ต้องเอามาเล่นแล้วล่ะ อะไรแบบนี้เลย โอเค ในส่วนของตรงนี้นะ ผมจะทำเป็นไฮเวย์ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่างระดับลงไปอ่ะ ค่อนข้างที่จะต่ำลงไปจากพื้น เห็นไหม ต่ำลงไปจากพื้นนิดนึง ให้มัน slope ลงไปด้านใน เพื่อที่ว่า เพื่อที่ว่าด้านบนเนี้ยผมจะทำเป็นสะพานพาดผ่านเห็นปะ อย่างที่ผมทำไว้ตรงนู้นไหม อันนี้ผมกำลังไล่ slope ของถนนอยู่นะ อันนี้มันออกมาจาก intersection ด้านหน้าไง อันนี้กำลังจะเข้าเมืองใช่ไหม เออผมก็ทำให้มัน slope เข้าไป เราจะรู้ได้ไงว่าความสูงเนี่ย เออมันประมาณไหนถึงจะพอดี ในเมื่อกี้ผมก็ใช้เอ่อไอ้ prop ที่เป็นรถเห็นปะ มาวางเทียบ แล้วก็ใช้สะพานพาดผ่าน อันนั้นอันช่วยได้นะทุกคน อันนี้เป็น trick ผมก็ดูมาจากเอ่อช่อง YouTube ของต่างชาติเหมือนกัน เขาใช้แบบนี้มันจะ มันจะเออ มันจะมีความสูงที่เหมาะสมพอดีอ่ะ อันนี้เราก็ไปใช้วิจารณญาณเอาว่า เออ ประมาณนี้มันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย สูงจากหลังคารถประมาณไหนอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหม อืม ผมก็ใช้กะประมาณนั้นเอา เราก็จะได้ความสูงที่มันเหมาะสมแล้วก็ดูดูสมจริงขึ้นมาหน่อย อืม แล้วก็ผังเมืองอันนี้ ผมก็จะตีเป็นกริดนะ ธรรมดาทุกคนเป็นช่องสี่เหลี่ยม อืม แล้วก็ถนนนี้ เอ่อ เป็นสไตล์อเมริกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ mod อะไรไว้ทุกอย่างเลย เป็น Asset Prop Mod ผมทำไว้ให้หมดแล้วทุกคน เวลาที่ผมหายไปทั้งหมดเกือบเดือน เดือนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ เกือบเดือนละมั้ง อืม ผมไปนั่งทำพวกเนี้ยไว้ให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปนั่งหาเอง เอ่อ ผมไปนั่งหามาให้หมดแล้ว mod ที่จำเป็นต้องใช้ prop ถนน เอ่อ ตึกล้างบ้านช่องต้นไม้ เอ่อ Map Theme มีให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วใครขี้เกียจหา ดูใต้ description ของผมเลย ผมทำไว้ให้หมดแล้ว ไม่ต้องเสียเวลา โอเค ไง ขอบคุณผมด้วยยัง นี่ <laughs> ทวง ทวง ทวงคำขอบคุณ ไม่เป็นไรทุกคน อันนี้ผมตั้งใจทำไว้ให้ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องไปหานะ ผมเข้าใจความรู้สึกนี้เลยว่าผมไปนั่งหา กว่าจะได้แต่ละอัน mod แต่ละตัวต้องไปลองใช้ต้องไปอะไร ไม่ต้องไปลองผมทำไว้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวก็จะอธิบาย mod แต่ละตัวไว้ให้ด้วยในคลิป อันนี้ก็จะสบายหน่อยสำหรับคนที่ดูคลิปผมจนจบอะนะ สำหรับใครที่สนใจก็อยู่ใต้ description เลยที่มันจะมีลิงก์ไว้ให้ผมทำไว้ให้หมดแล้ว เข้าไปก็กดสมัครใช้เลย อืม อันนี้ผมก็ทำสะพานนะ พาดผ่าน เออ ให้มันโค้งๆอย่างเงี้ย ให้มันโค้งแบบนี้ เห็นปะ mod ที่ใช้ในคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคน move it <laughs> move it ทุกคน นี่มันเป็นม็อบสามัญประจำบ้าน mod สามัญประจำบ้านโอ้ยโทษทีเมื่อกี้พูดผิด mod สามัญประจำบ้าน โอเค อ่า จากนั้นผมก็นั่งวางแผนอยู่ตั้งนานนะ เราจะ เอ่อ ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถนนที่กระจายรถขึ้นมาจากไฮเวย์ยังไงเข้ามาในตัวเมือง อันนี้ก็มานั่งวางแผน เออ แบบนี้ก็น่าจะ work นะเนี่ย เออ ลืมบอกอีกอันนึง มีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้รถวิ่งทางซ้าย ผมจัดให้แล้วนะ ผมไม่เคยลืม จัดให้เสมอ นี่วิ่งซ้ายเห็นไหม โอเคยัง นี่วิ่งซ้ายแล้วนะ โอเค โอเค เข้าเรื่อง อันนี้ต่อเลยต่อเลย ผมก็นั่งคิด เอ๊ะ ทำอย่างนี้ก็เหมาะนะ ให้รถวิ่งขึ้นมาจากด้านในเห็นไหม แล้วก็มากระจายเข้าในเมือง อันนี้ที่ผมทำอ่ะ อืม ก็ work อยู่ทุกคน ทำเป็นสองเลนวิ่งขึ้นมา แล้วก็มาแยกเข้าไปในเมือง เนี่ย แบบเนี้ย เออ ผมคิดว่านะมันน่าจะไม่ติดหรอกมั้ง เออ คิดว่ารถน่าจะไม่ติดหรอก เพราะว่าเมืองเราก็คงจะไม่ได้ทำใหญ่มาก ถ้ามันใหญ่มากในแบบอาจจะหลายๆคลิปถัดๆไปอะไรอย่างเงี้ย เราค่อยมาวางแผน หรือมาปรับปรุงแก้ไขถนนในอนาคตกันต่อไป อ่า ผมคิดว่าจะทำแบบนั้นนะ อืม ในช่วงแรกก็ใช้แบบนี้ไปก่อนธรรมดาให้มันเป็นพื้นๆไปก่อนทุกคนยืนพื้น อืม เนี่ยเห็นเส้นดำๆไหมทุกคน เห็นเส้นดำๆที่มันขึ้นมาไหมอ่าเดี๋ยวดูนะ เนี่ยพอเราตีถนนแล้วมันเป็นเส้นดำขึ้นมา น่ะเห็นไหมเส้นดำ เส้นดำๆอยู่บนถนนนะ อันนี้เป็นเพราะว่ามันบั๊กนะ ถนนที่เราใช้พาดผ่านไฮเวย์มันบั๊ก เห็นไหม เพราะอะไรถึงบั๊ก เพราะเราใช้ถนนแบบที่มันไม่มี barrier ถนนที่มันไม่ใช่สะพานอะถนนที่มันพาดอยู่กับพื้น เห็นซ้ายมือไหมที่มันเป็น mod ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะ มันจะมีลูกศรชี้ลงเห็นไหม อันนั้นคือถนนธรรมดา เราต้องคลิกให้มันเป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนถนนแบบที่ผมทำเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมมันจะหายไป เปลี่ยนให้ตรงส่วนนี้เป็นสะพาน เห็นยัง เออ มันก็จะหายไป อันนี้นี่ต้นคลิปที่ผมบอกอะ ที่ใช้ม็อบ เอ้ย ที่ใช้ม็อบ ไม่ใช่ม็อบ ใช้ prop <laughs> ใช้ prop เออ ใช้ prop รถ เอามาวาง อันนี้ผมก็ใช้ prop ที่มันสูงสุดเลยนะ ก็คือรถสิบล้อ เขาเรียกอะไร รถเทรลเลอร์เหรอ รถบรรทุกอะ รถที่มีความสูง สูงสูงหน่อย อืม เอามาวางแบบนี้ เห็นไหม เราก็จะได้ความสูงที่มันเหมาะสมแล้วก็ดูสมจริง ไม่ใช่แบบเรามากล่าวเองเอ้ย เก้าเมตร สิบสองเมตร สิบห้าเมตร อะไรอย่างนั้นน่ะ เข้าใจใช่ไหม อืม อันนี้ผมก็ใช้ move it นะ ทำให้มัน slope เห็นไหมทุกคน อันนี้ง่าย เราคลิกตาม node อ่ะ ใช้ move it คลิก node node ก็คือไอ้จุดกลมๆ เห็นไหมที่อยู่บนถนนนะ node อ่ะ ไม่ใช่ segment นะ node อืม แล้วคลิก node ทีละ node แล้วเราก็เลือกไอ้ตัว slope เมื่อกี้ที่ผมทำอ่ะ มันก็จะ balance ให้เองเลย มันจะเป็นค่าเฉลี่ยของมัน อันนี้เราก็ไม่ต้องไปนั่งทำทีละนิดทีละหน่อย มันสามารถ slope ให้ได้เลย โอเคใช่ไหม หลายคนก็น่าจะรู้เลยผมพูดอะไรซ้ำซาก อันนี้สำหรับคนที่รู้แล้วก็ขออภัยไปด้วยนะฮะ สำหรับอันนี้ที่ผมพูดก็คือสำหรับคนที่เขาไม่รู้นะฮะ สำหรับคนที่รู้ก็ เอ่อ เพิ่มเติมได้นะ แบบว่า เอ้ย คุณทำผิดนะ อะไรมีอะไรแนะนำ พิมพ์ไว้เลยนะ ผมรับทุกความคิดเห็นนะ ไม่ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ แต่ขอเป็นคำสุภาพก็พอนะฮะ โอเค คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ผมรับฟังทุกอย่าง ยินดีปรับปรุงแก้ไขเสมอ โอเคครับ มาต่อกันเลย อันนี้ผมก็ทำในโซนด้านหน้าบ้างนะ ไอ้ผัง layout พวกนี้นะฮะ เราพยายามสร้างจากตรงกลางก่อนนะ ผม ผมจะสร้างจากตรงกลางก่อนนะ สไตล์ผมนะ ผมจะสร้างจากตรงกลาง คิดซะว่าตรงกลางนี้เป็น downtown หรือไม่ก็เป็นสถานที่สำคัญอะไรสักอย่างอะ เป็น park เป็น เอ่อ สนามกีฬา เป็นอะไรที่เราจะให้มันเป็นจุดกึ่งกลางที่เราจะเริ่มอะ เราจะทำจากตรงกลางแล้วก็กระจายออก อย่างเงี้ย เข้าใจไหมทุกคน อารมณ์เหมือนเมืองจะขยายตัว จากบ้านเล็กๆ เป็นตึก เป็นขยายออกไปอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม เป็นน้ำกระเพื่อมอะ เหมือนเราโยนหินลงน้ำแล้วกระเพื่อมออกไป เออ อารมณ์ประมาณนั้น เราก็จะวาง layout ด้านในก่อน ที่เหลือเราค่อยไปเติมทีหลัง ทำให้เป็นแขนงแขนงเหมือนเป็น เอ่อ รากฝอยออกไปอ่ะ เราค่อยมาเติมทีหลัง อืม อันนี้ผมก็ มาปรับเปลี่ยนนะ คิดว่า <laughs> ผมลืมไปว่า เอ้ย รถมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงนะ ตอนแรกที่เรางง เออ ผมก็นั่งงง เอ้ย จะวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไง ผมก็เลยมาแก้ไข เอาทำเป็นไฮเวย์แบบนี้น่าจะดีกว่า เห็นปะ อ่า เดี๋ยววิ่งขึ้นทางหนึ่งเลย แล้วก็อีกทางหนึ่งเป็นวันเวย์วิ่งลงมาสวน แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับเข้าไปในไฮเวย์ใหม่แบบนี้เลย เห็นไหม เนี่ยที่ผมกำลังทำ นี้ใช้ถนนผิดอีก อ่า โอเค เนี่ยเห็นไหม ก็จะวิ่งขึ้นมาตามลูกศรขึ้นมาเลย วิ่งซ้ายขึ้นไปเห็นไหม คนที่จะออกจากเมืองก็วิ่งลงมาเหมือนเดิมจากซ้ายแล้วก็วนออกซ้ายเข้าไปในเมืองเหมือนเดิม โอเคไหม เออ อันนี้ก็น่า น่าจะ work นะทุกคนคิดว่าน่าจะ work อันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ เลนที่รถมันวิ่งอ่ะมันแค่เลนเดียวไงนึกออกไหม ไม่รู้มันจะพอไหม โอเค อันนี้ก็ ผมจะมาทำอันนี้ด้วยนะ เส้นถนน อันนี้เส้นถนนที่ผมทำ อันนี้ไม่รู้ผม ทำอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ทำให้มัน slow หรือเปล่า หรือทำเร่ง speed คลิปหรือเปล่าอันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ได้เร่ง อันนี้ไม่ได้เร่งนะ อันนี้ผมก็จะอธิบายไปเลย โอเค อันดับแรกเราต้องตีเส้นขอบก่อน อันนี้อยู่ใน mod เอ่อ mod อะไรวะ อันนี้จำไม่ได้ จำไม่ได้ทุกคน <laughs> mod mod ที่จำไม่ได้จริงๆ เออ แต่ แต่ แต่มันมี มันมีในติด top อันเนี้ย mod อันเนี้ยนะ อืม ก็จะตี ตีขอบก่อน ตามสไตล์ผมนะ ให้เราไม่งงทุกคน เราตีขอบก่อนเลย ขอบหมายถึงเนี่ย ขอบที่ผมทำเนี่ย ขอบถนน เอาขอบมันก่อน อืม ตีขอบเห็นไหม เลือกเป็นสไตล์ solid เห็นสไตล์ไหม แต่อันนี้ผมทำ save ไว้ไง ผมก็กดเลือกไว้เลยว่าผมทำ save ไว้ อืม ก็ในส่วนของตรงนี้มันจะเป็น filter filter ตรงนี้ใช้ปุ่ม เอ่อ option ใน ใน Mac นะ เป็น option อ่า ใน Windows อาจจะเป็น alt เอาเรียกว่าอะไร alternate เหรอ อืม ปุ่ม alternate อืม พอกดค้างไว้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นจุดแดงหมดเลย จากนั้นเราก็เลือกให้มันเป็นสามเหลี่ยม เลือกให้ตรงที่เราจะเน้นให้มันเป็นฟิลเตอร์ นึกออกใช่ไหม เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเห็นไหม อ่า กด alternate ค้าง อันนี้ อันนี้ผมทำไม่ครบ เราต้องทำให้ครบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เหมือนต่อภาพให้ครบอ่ะ เวลาเราเทสีมันจะได้ไม่ออก เคย เคยเล่น โปรแกรม Paint มั่ง เห็นไหมกด alternate ค้าง เห็นไหม แล้วก็ลากให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อืม แล้วเราก็เลือกสไตล์ฟิลเตอร์ มันมีอยู่ มันมีอยู่ในปุ่มสไตล์อ่ะ เนี่ย อันนี้ผมทำไว้เราก็ save ไว้ได้ อันเนี้ย ค่อนข้างที่จะ เจ๋งเลย mod นี้ผมชอบนะ แต่ใช้เวลานิดนึง อาจจะย้าย ย้ายให้มันตรงอย่างเงี้ย กด เอ่อ control กด control ค้างแล้วก็ลากเลยให้มันเส้นมันตรงเห็นไหม อืม อันนี้เป็น node controller นะทุกคน mod ตัวเนี้ย แต่เป็น node controller ตัวเก่านะ node controller ตัวเก่า ตัวใหม่คนจะใช้กันเยอะเพราะว่ามันอยู่บนๆไง คนจะอ้าว node controller node controller โอเค อันนี้แหละใช้โอเค แต่อันตัวใหม่อ่ะผมรู้สึกว่ามัน มันใช้งานยากนะสำหรับผมตั้งแต่ผมใช้มา มันรู้สึกใช้ยากมันเหมือน option มันเยอะหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้หรือผมไม่เก่งหรือผมโง่ก็ไม่รู้นะทุกคน ผมก็เลย node controller ตัวเก่า ตัวนี้มันจะอยู่ อ่ะ อยู่ใน description ผมอันนี้ไว้ให้ ไปเอาเลย ไปเลือกเอาเลย ไม่ต้องไปหา อันนี้ทำไว้ให้แล้ว โอเค ไม่ต้องไปหา เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าให้ไปหา ไม่ต้องไปหา ผมทำไว้ให้แล้ว <laughs> ลืม เนี่ย กดเข้าไปเลยอยู่ใน mod เข้าไปแล้วก็ไปคลิก สมัครสมาชิก เอาไปใช้เลย อันนี้ผมไปหาไว้ให้แล้ว อืม เนี่ยเห็นไหมตัวฟิลเตอร์ ใช้ง่ายแบบเนี้ย เห็นไหมจะเลือกตรงสไตล์เห็นไหม อันนี้จะเป็นสไตล์เชฟรอน มันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมซ้อนซ้อนซ้อนกันอะ อืม แล้วอีกฝั่งหนึ่งผมก็ทำเหมือนกันเลย เห็นไหม ทางขึ้นทางลง อันนั้นเข้ามาจากด้านใน อันนี้ อันนี้ อันนี้เข้าจากด้านใน อันนั้นออกมา อันนั้นเข้ามาจากด้านนอก เออ งงไหม เออ พูด พูดเองก็งงเองนะเนี่ย อ่ะ ไอฝั่งที่ทำไปเมื่อกี้ คือฝั่งที่ออก ที่เข้ามาจากถนนใหญ่ อันเนี้ย ฝั่งที่ทำอยู่เนี่ย มาจากข้างในเมือง โอเค เฮ้ย เหมือนจะงงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อันนี้ผมก็ใช้เหมือนเดิมฮะ ทำให้มัน slope ใช้ mod เอ่อ move it อ่า ตัวนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร elect อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นรูปคนเห็นไหม สีขาวๆที่เป็นผมตั้งๆ เห็นไหม ซ้ายมือมุมล่าง อืม ไอ้ mod ตัวนี้นะ มันค่อนข้างจะสะดวกตรงที่ว่าใช้เพิ่ม node ลด node อะไรพวกเนี้ย จะครอบคลุมอยู่ในแถวแถวเนี้ย เออ มันสะดวก ผมไปเห็นต่างประเทศเขาใช้มาคลิป ต่างประเทศเขาใช้เนี่ยเนี่ย เห็นไหม เครื่องหมายบวกคือเพิ่ม node เห็นไหม อย่างเงี้ย อันนี้ผมเพิ่ม node เพื่อที่จะ slope มันเฉยๆทุกคน อันนี้ก็เอาไปใช้ใน เอ่อ ในวาระต่างๆที่เราคิดว่าเราจะเพิ่ม node นึกออกใช่ไหม ไม่ต้องมาคลิกสร้างถนนกึ่งกลางให้มันขึ้นเป็น node อะไรแบบนั้นน่ะ ก็ใช้ตัวนี้เลย สามารถ ใส่ node ตรงไหนก็ได้บนถนนที่เราอยากจะใส่ เข้าใจใช่ไหมอืม mod ตัวเนี้ย โอเค แล้วก็ประมาณนี้ทุกคน นี่อันนี้คือ layout เมือง จากนั้นผมก็ กันลืมนะ ผมก็จะมาวางโซน โซนตรงนี้จะช่วยให้เราจำได้ในการที่เรามาเล่นครั้งต่อไปว่าเราจะทำอะไร อันนี้ผมก็จะวางโซนไว้ก่อนเลยว่าผมจะทำอะไร อืม อันนี้ เมืองส่วนใหญ่เพราะว่ารถมันวิ่งซ้ายถูกไหม ผมก็เลยจะให้เอ่อเมืองซะส่วนใหญ่จะอยู่ด้านซ้าย อะไรแบบเนี้ย นึกออกใช่ไหมอะไรที่แบบรถจะเข้ามาเยอะหน่อยหรือเป็นเขตที่คน พักอาศัยอะไรเงี้ย อืมผมก็เลยจะไว้ด้านซ้ายอันนี้อันนี้ไปวางแผนกันเอาเองนะทุกคน เออว่าเราจะให้รถวิ่งด้านไหนแล้วก็ จะวางเมืองแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับจำนวนรถที่จะเข้ามาในเมือง โอเค อันนี้ผมก็จะวางตรงนั้นเป็นเอ่อ police department ก็เป็นส่วนของ service ตรงนี้ service ก็จะเป็นพวกอ่าไปรษณีย์เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร service ของภาครัฐอะ service อะอืมเข้าใจใช่ไหม อืมในส่วนริมถนนตรงนี้ผมก็จะทำเป็น commercial นะพวกร้านค้าร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้าอะไรแบบเนี้ยถ้ามันพอนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมกำลังระบายอยู่อะ อืม ก็จะให้มันติดถนนหน่อยไงนึกออกใช่ไหม ขออภัยนะทุกคนเสียงอาจจะแบบ แหบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยผม เจ็บคอนิดนึง อืมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเคโซนต่อไปผมก็จะวาง อืมให้มันติดติดกันเลยแบบเรา mark ไว้เลยว่าเราจะทำอะไรอะไรอะไรในล็อกล็อกนั้นน่ะนึกออกใช่ไหมเราจะได้ไม่ลืม อันนี้มันจะละเอียดลงไปหน่อยดีกว่าเรามาแบบ วงเลยทั้งเมือง downtown อย่างเงี้ยทั้งเมืองอันนี้มันก็จะใหญ่ไปไงกว้างไปเราก็จะไม่รู้ว่า เออเราจะทำอะไรในนั้นอันนี้ผมก็มาวางเลยเออผมจะ ในส่วนของ service จะเออเรียงกันเลยนะอะไรแบบนี้แบบนี้ com community service อะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหม ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะง่ายไง ในการที่เรามาเล่นครั้งต่อไปถ้าเราไม่ได้เขียนแผนไว้ว่าเราจะทำอะไรเป็น phase phase หนึ่ง phase สอง phase สามอะไรเงี้ยเราไม่ได้เขียนใช่ไหม เรามาทำแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อย อืม นี้ service ที่ผมบอกผมทำเป็นไปรษณีย์ อืมก็ประมาณนี้ที่ผมทำไว้ตอนแรก ให้กันเราลืม แล้วก็ไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยคือทางรถไฟ ทางรถไฟนี้ผมยังไม่ได้สร้างนะอันนี้คิดอยู่ว่าจะเอาไว้ตรงไหนอ่ะ อืม ยังคิดอยู่ว่าเอาไว้ตรงไหนเพราะทางรถไฟตอนนี้มันเหมือนจะมีเชื่อมมาจากด้านนอกซ้ายขวาเห็นไหมที่ผมตัดออกไปเป็นซ้ายขวาเนี่ยเนี่ยที่มันเป็นติ่งอยู่อ่ะ อืมเป็นซ้ายขวาแล้วก็ผมจะเชื่อมอีกทางหนึ่งเป็นสามทางไงออกท้ายเมืองไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะต้องวางสถานีรถไฟไว้สักที่หนึ่งในกลางเมืองแถวแถวไฮเวย์หรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้คิดอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำก็เลยทำอย่างอื่นไปก่อน อันนี้ผมก็มาวางอันนี้เป็นไฮเวย์นะทุกคนเป็นไฮเวย์ที่วิ่ง one way งงไหมเออเป็นถนนเส้นเดียวกันแต่วิ่งคู่กันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่สีมันไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยวิ่งสวนกันน่ะ อันนี้ทำเป็นไฮเวย์เล็ก ไฮเวย์ที่วิ่ง ข้างในเมืองอีกทีหนึ่ง อืม แล้วก็ผมก็จะทำถนนตัดผ่านไม่เยอะนะทุกคน พยายามเว้นช่องเพราะมันเป็นไฮเวย์นึกออกใช่ไหม จะมาซอยถี่แบบในตัวเมืองมันก็กระไรอยู่อะนึกออกใช่ไหม เออผมก็ทำ ช่องเว้นช่อง ช่องเว้นช่องเนี่ยเห็นไหมสองช่องสองโหนดหนึ่งสองเนี่ยสองตุ่มอะตุ่มกลมๆสองตุ่ม แล้วก็ตัดผ่านหนึ่ง เอออันนี้อันนี้ใช้ได้กับ mod เออไม่ใช่ได้ได้กับ mod ใช้ได้กับ map vanilla หรือแบบคนที่เล่นแบบค่า default ไม่ได้ใช้ mod หรือใช้อะไรเสริมนะ อันนี้ก็เป็นการวางแผน ขั้นต้นสำหรับคนที่แบบจะเริ่มเล่นเกมเนี้ยนะ ถนนนี่เป็นแบบเส้นเลือดเลย ในเมือง เกมนี้ไม่ใช่เกมสร้างเมืองทุกคน เกมนี้คือเกมอะไร เกมแก้ปัญหาจราจรจำได้ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วกรุณาวางระบบถนนให้ดี ไม่งั้นคุณจะเหนื่อยแน่นอน <laughs> ที่ผมเล่นไปซีซั่นแรกโคตรเหนื่อยเลย ต้องมานั่งแก้ปัญหารถติดทุกคนไม่เป็นอันทำอะไรเลย รถติดทั้งเมืองติดกันอยู่นั่นน่ะ ไม่ต้องทำอะไรกันละ อ่าในส่วนของตรงนี้เป็นฝั่งทางซ้ายมือที่ผมบอกให้เป็นโซนที่พักอาศัย อันนี้ผมจะทำเป็นเอ่อเป็นเมือง ออกแนวไปทางซานฟรานนึกออกไหมซานฟรานเออซานฟรานซิสโกเออ ไม่รู้พูดถูกว่าทุกคนไม่ไม่ค่อยอินเตอร์เท่าไหร่สำเนียงเออเมืองจะออกไปทางอเมริกันอเมริกาหน่อย อืม ถนนตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรถนนที่ไม่มีเส้นอะ นึกออกไหม ถนนถนนแบบในหมู่บ้านอะเออเดี๋ยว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 ผมเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ซ้ายมือในโหมด ในโหมดถนนน่ะ เออผมจะเปลี่ยนอยู่ อันนี้แล้วก็อันนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ย นึกออกใช่ไหมใครเคยเล่น จี ที เอ <laughs> ใครเคยเล่น จี ที เอ San Andreas นี่ที่มันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะกลางหมู่บ้านอะที่มันเป็นกลมๆอะ เออเอออันนี้อันนี้ผมผมพยายามนึกอยู่นะว่าจะสร้างยังไงดันไปเจอไอ้ตัวนี้มาก็เลยเออเอามาใช้ก็ก็ก็โอเคดีนะมันก็ไม่กลมมากแต่มันก็ก็ดูได้ก็ใช้ได้ นี่เนี่ยถนนที่ผมบอกเห็นไหมถนนแบบที่มันไม่มี เอ่อเส้นถนน อืมก็จะใช้ในหมู่บ้านอันเนี้ยอันนี้ผมทำเพิ่มโหนดเห็นไหมคลิกขึ้นไปอย่างนั้นแล้วก็เพิ่มโหนดได้ อันนี้ง่ายอันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนะที่ผม นั่งวางแผนมาทั้งคลิปนี่แหละเพื่อที่คิดว่าเอ๊ะจะวางไว้ตรงไหนสุดท้ายก็อ๋อไว้ตรงนี้ดีกว่า โซนด้านนี้มันคงจะ ไม่ติด มากเพราะว่า เอาทุกอย่างไปไว้ฝั่งนู้นหมดแล้วอะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเออไว้ฝั่งนี้ก็ได้ไม่น่าจะเป็นอะไร อืม จากนั้นผมก็วางก่อนแล้วก็ขยับมันเข้าไปข้างในแล้วก็ใช้ถนนเส้นเล็กอันนี้เป็นถนนถนนที่วิ่งคู่กันนะถ้าเห็นเส้นเล็กๆเนี่ยไม่ใช่วันเวนะ ไอ้ไม่ใช่วิ่งเส้นเดียวนะเนี่ย อันนี้เป็นถนนที่วิ่งสวนกันนะ เขาเรียกว่าอะไร วันเวอะไรเนี่ย งงไปหมดแล้ว เออ เรียกวันเวแล้วกัน เออเนี่ย ไอ้ถนนเส้นเล็กๆอ่ะ อันนี้มันมาในเซตกันเลย อยู่ในเซตถนนที่ผมเอามาใช้ตัวเนี้ย ก็สวยดี อืม สถานีนี้ผมเลือกเพราะว่าแบบเออมัน มันเข้ากับสีเมืองดีนะ เป็นทะเลทรายสีมันก็จะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย เออ ถ้าจะเหมาะไม่อยากจะแบบโดดเป็นสีพาสเทลเลย มันก็จะยังไงอยู่ นึกออกใช่ไหมทุกคน เออ ผมก็เลือกเป็นตัวนี้ ที่จริงอ่ะ ผมไปเอามาหลายตัวนะ ไปกด Subscribe มาเยอะมากเลย ไอตัวสถานีรถไฟเนี่ย อืม ไปกด ไปกดมาเยอะเลย แต่ก็มาจบที่ตัวนี้ เออ รู้สึกมันเข้ากับเมืองเรามากที่สุด แล้วก็ด้านหน้าสถานีผมจะทำเป็น เอ่อ ถนนเป็นเลนรถบัส เห็นปะ สีแดงๆนั่นคือเลนเฉพาะรถบัสวิ่งนะ เห็นไหม สีแดงๆ อันนี้ Node Controller ที่ผมบอก Node Controller ตัวเก่า สองจุดแปด หรืออะไรสักอย่าง สองจุดสาม หรืออะไร ไม่ใช่สามจุดนะ ไอ้ สามจุดสาม จุดอะไรนั่นน่ะ เวอร์ชันนั้นน่ะ อันนั้นตัวใหม่ ไอ้ตัวเก่าที่ผมใช้ อืม แล้วก็ทางรถไฟอันนี้ผมต่อมาจากนอกเมืองเลย เห็นไหม แล้วก็มาเป็นใต้ดิน ตอนแรกก็ทำทะลุผ่านมาอย่างนี้ มันก็เออดูก็สวยดี แต่คิดว่าเอาซ่อนไว้ข้างล่างดีกว่า ถ้าจะ work ถ้าจะสวยมากกว่า แล้วทำเป็นอุโมงค์ เนี่ยเห็นปะ ผมก็ทำเป็นอุโมงค์ อันนี้อุโมงค์อันนี้มีมีใน Asset เอ่อ Collection ที่ผมทำไว้น่าน่าจะมีนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อืม ก็เข้าไปกด Subscribe ในในลิงก์ที่ผมทำไว้ให้เลย แล้วก็เอาไปลองใช้ดูอันนี้นี่เป็น prop เห็นป่ะ มันจะเป็นตัวอุโมงค์ เราก็เอามาตีเนียนไงทุกคน เอามาครอบ เอามาครอบอุโมงค์ เอ่อ วานิลา เขาเรียกว่าอะไร อุโมงค์ default ของมันอะเอามาครอบไว้ เราก็เลื่อน เลื่อนอุโมงค์มันเข้าไปข้างใน เออ เห็นไหม อันนี้เป็น trick trick <laughs> หรือเปล่า ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว หาผู้ซีสัว โอเค เนี่ย ผมก็เอาเข้าไปซ่อนข้างใน เห็นปะ มันก็จะกลืนไปเลย แหมมันก็จะเป็นอุโมงค์ แบบนี้ก็ดู ดู เออ ดู ดูสวยดี อ่ะ เห็นไหม อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ อันนี้ใช้เวลาทำนานนะ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ